สวัสดีครับไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว วันนี้พอดี คันนี้นะครับ Dodge Neon หรือบ้านเราเรียกว่า Chrysler Neon หรือเรียกสั้นๆว่า Neon เนี่ยครับคันนี้ มีปัญหาก่อนหน้านี้ก็คือพัดลมหม้อน้ำไม่ทำงานความร้อนขึ้นสูงเลย ก็มาไล่สายไฟแล้ว นะครับไม่รู้มันช็อตตรงไหนนะครับฟิวส์ขาดไปก็ เปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยก็ทำงานปกติ นะครับ ทีนี้ ก็ลองมุดดูปรากฏว่าตอนที่ระหว่างไล่ก็บังเอิญไปเห็นไอ้ยางแท่นเกียร์ มันฉีก นะครับพอดีมีอะไรอยู่ซื้อทิ้งไว้นานแล้ว ก็เลยถือโอกาสไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็ มา ทำคลิป เปลี่ยนยางแท่นเกียร์ นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็ยางแท่นเกียร์เนี่ยจะอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวมุดดูหน่อยอึ๊บ นี่ครับยางแท่นเกียร์ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องลองเกียร์ก่อนนะครับใช้แม่แรงลองเกียร์เพราะว่าเวลาที่ไม่มีอะไรรับ เกียร์แล้วเดี๋ยวมันจะตกลงมานะครับเวลาลองเนี่ยเราจะลองตรงสันมันเห็นไหมครับตรงสันมัน นะเอาแม่แรงลองเอาไม้ลองไว้ด้วย นะครับเพราะว่า กันโลหะโดนกันว่าตรงนี้เป็นอลูมิเนียมด้วยเดี๋ยวจะเป็นรอยหรือบุบ นะครับนี่ตัวนี้ มาดูตัวนี้นะครับยาง นี่ครับตรงนี้ที่ว่ามันฉีกขาด นะครับก็ไขน็อต4ตัว นะครับตัวนี้ที่ร้อยเข้าไป นะครับแล้วตัวนี้1ตัวและด้านนู้น1ตัวแล้วก็ตัวนี้1ตัว นะครับ ก็ ไขเอาไว้แล้วแหละ นะครับเอามือไขออกได้เลยนะฮะ ผมคลายไว้บ้างแล้ว นะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้อย่าเพิ่งเอาออกเพราะว่า ไขเข้าไปก่อนนะครับตัวนี้ออกก่อน ปึ๊บ นี่ครับเป็นน็อตยาว ตัวนี้ก็เป็นตัวเมียแต่ว่าควรจะเอาตัวนี้ออกก่อน นะครับเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออก นี่ครับ เรียบร้อย แล้วถึงค่อยเอาสองตัวนี้ออกเอาตัวที่มองไม่เห็นก่อนดีกว่า นะครับจะง่ายกว่า นี่ครับ ตัวต่อไป ลบไปหน่อยนึง เรียบร้อยครับ ออกมาแล้วมาดูกัน โอ้ขาด อาการมันก็คือว่าเวลาที่ เข้าเกียร์นะครับมันจะมีสั่นๆนะครับ นี่ตัวใหม่ สั่งมานานแล้วจาก eBay โอเคเดี๋ยวมาใส่กันครับ ปึ๊บ ใส่ก็ เนี่ยครับมันง่ายๆเอากลับเข้าไปเลย ตรงนี้ นี่ครับ นี่ใส่อย่างเงี้ย นะ เดี๋ยวเอาน็อตมาก่อน หลวมๆไว้ก่อนนะครับใส่ ทุกอย่างกลับเข้าไปก่อน นะครับโดยตัวนี้โอ้ยหนักมาก ให้ผม วางก่อนเนาะ เพราะว่าเวลาใส่ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกก็เอาเข้าไปเฉยๆเนี่ย นะครับ ไปแค่นี้เอง นะครับแล้วก็น็อตตัวนี้ นี่ น็อตตัวนี้ก็ลอยไปเลย จับให้ตรงแล้วก็ลอย ส่วนตัวนี้มันอยู่ในหลุม ต้องใช้เครื่องมือ นี่ครับต้องใช้เครื่องมือช่วยหน่อยเพราะว่ามันเป็นหลุมเข้าไป ก็หมุนด้วยมือก่อน หมุนด้วยมือ ทุกอย่างเนี่ยอย่าเพิ่งไขตึงนะครับก็ มันจะได้ปรับได้ ร้อยทุกตัวน็อตทุกตัวเข้าไปก่อนเอาแค่พอประมาณ นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ก็ตัวนี้ เห็นไหมว่ามันไม่ตรง เราก็ปรับตัวนี้ช่วยได้ หรือปรับตัวนี้ลงเห็นไหมครับพอเราปรับ แท่นเครื่อง มันก็จะไอ้นี่ขึ้นมานะครับปรับขึ้นปรับลง จนกระทั่งรูมันตรง พอรูมันตรงก็ใช้ได้ เนี่ยผมไข เข้าไปอีกนิดนึง จะเน้นไขเอามือไขก่อนนะ มือไขก่อน เพราะว่าถ้าเกิดใช้เครื่องมือหนักเลยเนี่ย ถ้าเกิดมันฝืนอยู่มันจะเกียวหวาน อันนี้เป็นเบอร์15นะครับเบอร์15 นี่ครับใช้เครื่องมือละ เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือตัวนี้ต้องใช้วิธียกเข้าหา นะครับ มันก็จะยกเกียร์ยกเครื่องขึ้นมา พอรูมันตรงเราก็ถึงค่อยร้อยน็อต ยกแม่แรงขึ้น ปรับ มันต้องไขด้วยมือได้ทั้งหมด ก่อน นี่ครับเรียบร้อยก็ ใส่ครบทุกตัวแล้ว นะครับเมื่อกี้ตัวนี้มันด้านนู้น มันไม่ตรงเนื่องจากยางมัน ให้ตัวได้ แล้วก็ดันลงมานะครับก็เลยต้องไปร้อยน็อตตัวนี้ เข้าจากทางด้านนู้นให้มัน ได้ไขก่อนสักรอบหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเอา ลงได้ละ ครับเรียบร้อยครับ